ก่งวันละข้ออังกฤษสอบเข้าม.1 วันนี้นะคะเราอยู่ในหัวข้อที่เรียกได้ว่าเป็น grammar ที่ปราบเซียนน้องๆ เวลาสอบเข้าม.1 เลยถูกไหมคะ ก็คือเรื่อง if clause นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าถ้าเกิดเราเจอโจทย์แบบนี้จะมีเทคนิคอะไรเนาะให้เราตอบคำตอบได้นะคะอ่ะโจทย์ของเราค่ะเขาบอกว่า If she จุด me the truth at that time, I จุด her. If she นะคะ if she คือถ้าเธอถูกไหมจุด me the truth นะคะ แล้วดูที่ choice ของเราค่ะคำกริยาหลักก็คือ tell เนาะก็คือจะเป็นบอกนะคะ ถ้าเกิดเธอเนี่ยบอกอะไรเอ่ยความจริงกับฉันค่ะ at that time คือตอนนั้นเนาะถ้าเกิดเธอบอกความจริงกับฉันอะตอนนั้น at that time ในแปลว่าในตอนนั้นในขณะนั้นนะคะ เห็น sense ของความเป็นอดีตไหมคะถ้าเกิดว่ามันเป็นอดีตเนี่ยแน่ๆแล้วหนึ่งจะต้องเป็นโครงสร้างนี้ค่ะ if she had verb ช่องที่ 3 ค่ะ มันเป็น tense ที่เก่าที่สุดในตัว tense ด้วยกันแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นให้เราจำอย่างหนึ่งเลยค่ะ ถ้าเกิดเจอแบบ last night, last month หรือ sense อะไรก็ตามที่เป็นอดีตเนาะ yesterday เมื่อวานก็ได้ค่ะ ให้เรามองหาตัว had verb 3 ไว้ก่อนเลย แล้วก็ I จุดจุด her, I จุดจุด her แล้วคำกริยาของเราค่ะ ก็คือ help ถูกไหมฉันเนี่ยคงจะช่วยเธอได้นะคะฉันเนี่ยคงจะสามารถช่วยเธอได้ ทำไมถึงไม่ใช่ would ล่ะคะ ปกติเราท่อง if clause เนี่ยก็จะเป็น if subject had verb 3 เนาะแบบนี้ บวก subject บวก would บวก have บวก verb 3 ถูกไหมคะตัว would have ค่ะ would have เนี่ยก็คือรูปที่แบบเสียดายในอดีตไม่ได้ทำเนาะเป็นการพูดนะคะ จริงๆแล้วมันไม่ได้ล็อกตายตัวขนาดนั้น เราสามารถใช้ should have ก็ได้ค่ะ อันนี้ก็แบบควรจะทำในอดีตนะคะ หรือแบบถ้าเกิดเป็น could have ค่ะ ก็แบบน่าจะสามารถทำได้ในอดีต ใช้บ่งบอกความเสียดายค่ะ อันนี้คือบวก verb 3 ทั้งหมดเลยนะ would have, should have, could have เป็นการบอกความเสียดายในอดีต เราสามารถใช้ 3 ตัวนี้ได้นะคะ ในเหตุการณ์ที่รู้สึกว่าแบบเสียดายนะคะ ที่แบบน่าจะทำได้ ควรจะทำได้ จะทำได้ แต่ว่าไม่ได้ทำ เพราะฉะนั้นค่ะ ถ้าเกิดเราพอเข้าใจสังเขปแล้วเนาะ สังเขปก็คือจะเป็นถ้าเป็นอดีตนะคะ ตัว if เราให้มองหากันเลยว่าจะเป็น subject had verb 3 ซึ่งเป็น tense ที่เก่าที่สุดนะคะ ในภาษาอังกฤษ แล้วก็ให้เรานะคะหาเนาะ would have verb ช่อง 3 should have verb ช่อง 3 could have verb ช่อง 3 เพราะฉะนั้นค่ะใน choice นี้น่าจะต้องเป็นข้อไหนเอ่ย น่าจะเป็นข้อ D ถูกไหมคะ D dog เนาะ จะได้เป็น If she had told me the truth at that time, I could have helped her. I could have helped her ก็คือถ้าเกิดเธอเนี่ยบอกความจริงฉันตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ย ฉันคงสามารถที่จะช่วยเธอได้ค่ะ แต่แปลว่าเธอไม่ได้บอกเนาะ แล้วเราก็ช่วยไม่ได้นะคะ ก็เลยเกิดเป็นประโยคนี้ขึ้นมา ยังไงก็เดี๋ยวลองสังเกตเนาะตัว if clause ถ้าเกิดเราจำเป็นเหมือนโครงสร้างหลักๆ เลย เราไม่ได้ทำความเข้าใจเนี่ยสับสนแน่นอนเพราะมันยาวนะคะ ลองค่อยๆทำความเข้าใจดูเนาะว่า Clause นี้เกิดได้จากอะไร ประโยคนี้เกิดได้จากอะไรนะคะ อย่างอันนี้ had verb 3 ก็คือแก่ที่สุดเนาะ เก่าที่สุดในอังกฤษ แล้วตัว would have, should have, could have ก็บอกถึงความเสียดายในอดีต ไม่ยากเนาะ ยังไงทบทวนกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ